ช่อง Aceto Channel นะทุกคนวันนี้ พบกับเกม Demo เกมหนึ่งที่เหมือน Overcooked 2 นะครับ แต่ ผมบอกว่าผมไม่มีเพื่อนเล่น ผมจะเล่นหมดเล่นคนเดียวมารีวิวนะครับ เกมมันชื่อว่า Healing Spark หรือเปล่าวะ <laughs> เกมนี้จะเป็นเกมแนวเหมือน Overcooked นะครับ เป็นเกมแนว สามัคคีกันแต่ถ้าเล่นคนเดียวมันก็เป็นสามัคคีกันก็มาเล่นคนเดียวก่อนนะครับ อ่ะ สตาร์ทเกมเลยนะครับ ก็เสียงเพลงก็จะเบาๆหน่อยนะ จะเสียงเพลงเดาแต่เสียงกราฟิก ผมว่า ใช้จอยเล่นดีสุด โอ้ยอะไรลงมาน่ะเฮ้ยอะไรลงมาน่ะครับเอ้ยลง กด spacebar ไอหมอละ อะไรลงมาครับให้ไปไหนครับกดอะไรครับผม อ๋อวางนี่เหรอ ใช่ปะได้ไม่เป็นครับ ทีนี้ฉันจะไปไหนดีครับ ฉันไปไหนอ่ะเฮ้ยกดอะไรอ่ะครับ อ๋อฉันจะออกจากโรงพยาบาลสินะ ออกจากโรงพยาบาลก่อนแล้วกันนะ กด spacebar ครับ spacebar ค้างด้วยนะ คุณหมอให้ฉันไปทำอะไรบ้างครับ คุณหมอให้ฉันทำอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นที่นี่ที่ไหน ที่นี่มาลอยฟ้าด้วยนะคุณหมอ ฉันแปลอังกฤษไม่ออกครับคุณหมอฮะให้ฉันกดดี กดดีแดนดีเหรอ อ๋อแดนดีเนี่ย จิ้ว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 กด E ใช้เหรอ กด E ใช้เหรอ กด E A ใช้กด A อ๋อให้ฉันไปตรงนั้นสินะคุณหมอกด A กด A ยากจริง ยากจริงๆเฮ้ยฉันวาร์ปได้เฮ้ยไม่ใช่วาร์ปมีคนมา คุณยาย กด W กด W โอ้ยเอาโยนผิดโยนผิดคนอีกคุณยายโทษทีคุณยาย เอ้า คุณยาย คุณยายตายไปแล้วไม่นะคุณยาย มีคนป่วยไปแล้วคนหนึ่งไปแล้ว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  โอ้ยโอ้ยยากจังเลยยากจังเลย เฮ้ยอันนี้ฉันต้องใช้ใช่ไหมฉันต้องใช้กด A ดึงนี้ก่อนแล้วก็กด A นี่กด A ใช้ A ใช้สิ A ใช้โอ้ยไม่ใช่ ยากกันนี้ครับยาก กด A ใช้ยังไงครับ คุณหมอ ฉันเอาอันนี้ออกขึ้นมาไม่ได้แย่แล้วแย่แล้วสิแย่แล้วแย่แล้วคุณหมอคุณหมอ คุณหมอเอาตกไปแล้ว เฮ้ยมีอันใหม่ขึ้นมา เอ้ยฉันน่าจะจำได้ สิ กดยากจังเลย กดยากจังเลยเฮ้อจะยากจังเลยนี่ฉันไม่พิมพ์กดแล้วเนี่ยเฮ้อ อ๋อนี่กด spacebar ใช้ครับ อ่ะ เอาไปครับ มีใบนี้ด้วย วางนี้ยังไงครับวางนี้กดเดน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  ว่าวางกดตัวนี้ก็ <laughs> ไม่บอก กด A ใช้งาน เอ้ยมีการปรุงด้วยเหรอ ใบโบดใบอะไรเนี่ยลองใช้สิ ปั่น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  เอานี้ไปกินครับเอ้ยกดผิด เอ้ยกดใช้ก่อน ยินดีต้อนรับครับโอ้โหไปต่างมิติได้ด้วยนะเมื่อกี้น่ะ ทีนี้ต่อไปเหรอคนต่อไปเหรอ มีคนตายต้องปั๊ม ปั๊มยังไงโอ้เสียงโคตรดังเลย โอ้ยเสียงดังเกินเอ้ยเสียงดังเกินเรียบร้อย คุณยายคุณยายใจเย็นก่อนคุณยาย คุณยายโอ้ยคุณยายโทษที นี่อะไรอ่ะ คุณยายเครื่องนี้ได้ใช้งานแน่นอน อุ้ย เครื่องปริ้นคุณยายเยดโดไม่ใช่เครื่องปริ้นคุณยายมันเป็นเครื่องปริ้น เอาคุณยายมาที่โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะไปแล้ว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  ต้องแดนต้องแดนต้องแดนคุณยายจะตายแล้ว แดนดีแดนหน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 ี คุณยายใจเย็นไว้คุณยาย เฮ้ย เอาไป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 เอาอันนี้อะไรเนี่ย มันต้องใบสองใบเหรอ เอ้ยต้องใช้ใบสองใบต้องปั่นเครื่องก่อนปั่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 น เอ้ย ใส่เข้าไป ปั่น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  อ่ะ คุณยายใจเย็นก่อนนะคุณยาย อาหารก็เสร็จแล้ว คุณยาย ปลอดภัยแล้วนะคุณยาย ว้ายช่วยสัตว์ประหลาดไดโนเสาร์ด้วยได้ครับได้ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใช้ยังไงวะอ๋อเฮ้ยไม่ใช่สิ ช่วยไดโนเสาร์ด้วยไดโนเสาร์ก็แก่แล้วโอ้ยอันนี้ต้องใช้งานอย่า ฉันติดเชื้อ โทษทีเชื้อฉันมันแรงน่ะโอ้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวฉันจะพาไปที่ หอนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ อ่ะ ไปโรงพยาบาลครับไปโรงพยาบาลเลยครับ ขอบคุณมากอ่ะเดี๋ยวกดผิดกดผิดครับกดผิดครับ ตรวจโอเคตรวจได้แล้ว เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยมี ต้องใช้จำนวนต้องใช้น้ำด้วย น้ำหาจากไหนอ่ะ ทำลายเชื้อทำลายเชื้อ แป๊บหนึ่งนะไดโนเสาร์คุงไม่เป็นไรฉันรอได้ น้ำใช่เปล่าไม่ใช่ อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไงน้ำได้แล้ว กำลังต้มอยู่นะไดโนเสาร์คุงไม่เป็นไร เอ้าไดโนเสาร์คุงรับน้ำนี่ไปเอ้ยกดผิด ขอบคุณมากไดโนเสาร์คุงแต่ฉันจะทำความสะอาดของตัวเองยังไงดีนะเอ้ยอันนี้เหรอ ล้าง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 เดี๋ยวโควิดเข้ารัวโอ้ยเมื่อกี้โควิดกับเข้าตัวแล้ว ทีนี้ทำอะไรต่อครับ เฮ้ยจบด่านแรกไปแล้วครับทุกคน ทีนี้อันนี้คืออะไรครับหมออันนี้คือแฟ้มเหรอ มาส่งให้ฉันเลยเอากดผิดอีก ไม่ใช่ทางนี้เหรอ ทางนี้ต่างหาก เอาละนี่คือด่านแรกของนาย ด่านแรกของนายนะด่านแรกของนายก็คือ ทำหัวใจให้150นะ ทำคนเดียวไหวสินะไหวครับผมไปแล้วครับ ต้องใช้จอยเล่นนะครับเกมนี้ถึงจะสนุกนะ <laughs> ใช้แป้นพิมพ์ก็ลำบากหน่อยครับผม รอบนี้ใช้แป้นพิมพ์ก็ลำบากเลยครับอ่ะ หมอใหม่มาแล้วครับ มีใครคนไข้หรือไม่ คนไข้มาอีกหนึ่งคน มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วไปครับไปรักษากัน อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอานี่มาดีกว่าอ่ะ ขอเช็คหัวใจหน่อยนะ เฮ้ยกดผิดกดผิดโทษทีหัวใจไม่เด้งเลย อ๋อฉันต้องการ ใบไม้กับผึ้งน้ำผึ้งได้ครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมกำลังจะไปหาให้นะครับ แล้วโอ้หนูนั่นแน่น้ำผึ้ง โอ้ย มาแล้วมีคนไข้มาต้องรีบทำ เร็วๆเข้าไม่เป็นไรครับกำลังเร่งครับ กำลังเร่งอยู่นะครับแป๊บนึงนะ ได้ จะรอได้อยู่อ่ะ เอาคนที่รับใช้นะครับโอ้ยเชื้อติดตัว อ๋อมันเปลี่ยนตัวได้นะครับ เร็วเอาคุณหมอคนนั้นมาได้เลย เอ้ยคนแก่ฉันขอโทษนะรถมันพังนะได้ไม่เป็นไร แย่แล้วแย่แล้วมันมาอีกคนนึงแล้วเหรอเนี่ย ฉันก็กลายใบไม้ได้ครับได้ครับได้ครับแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ย ได้ครับแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยไปรับคนต่อไปหน่อยได้เลยได้เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาไปไหนให้ลุงเขาเร็ว เอาลุงเอาคนที่รับใช้นะครับ ไอ้ จะปึ๊บปั๊บปั๊บ ลุง ผมส่งลุงละ ดูครับ เฮ้ยมีอีกคนนึงมาแล้วเนี่ย มาเร็วจังเลย คุณลุงใจเย็นนะโอ้ยน้ำผึ้งอีกน้ำผึ้งอีกชิบหายแล้ว อ๋อปั๊บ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  ไอ B1 ไอ B2 ดิ B2 ไปรับคนก่อน เดี๋ยวจัดรับตรงนี้ให้ ได้เลย มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับกำลังส่งครับกำลังส่งกำลังส่ง ได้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 ลุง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  เฮ้ย อีกหนึ่งเอาคนนี้ออกเลยได้เลยได้เลย B1 B1 กำลังเร่งอยู่ อาจจะปั๊บปั๊บโอเค time up ครับ150นะครับก็ ในรอบเดียวพอเพราะอาจจะเหนื่อยถ้าเล่นคนเดียวก็จะเหนื่อยนะครับ ก็ เกมนี้ สามารถเล่นกับคนอื่นได้นะครับจอยได้ทั้งหมด4คนเหมือน Overcooked เลย ก็เกมนี้ก็มีเพียงเท่านี้มารีวิว Demo นะครับจะไปเจอกันคลิปหน้านะทุกคน บายครับผม